แล้ววันนี้เราจะเริ่มกันด้วยวาฟเฟิล มันคืออะไรนะอ้าวาฟเฟิลง่ายมาก จงระวังด้วยนะ เครื่องวาฟเฟิลปีศาจมาแล้ว เฮ้ ตลกใช่ไหมล่ะ ช่างเถอะ ย่าจะเอาชามมา มาแล้ว แป้งนมและไข่ด้วย ย่าจะเทแป้งลงในชาม ตอกไข่สองฟองลงไปเลย เทนมด้วย และตอนนี้ก็ผสมให้เข้ากันด้วยที่ตี นี่มันศตวรรษไหนกันแล้วคะเนี่ย ฉันมีเครื่องผสมแป้งแบบมืออาชีพด้วยละ แป้งนมไข่ สิ่งที่เราต้องการ มาแล้วล่ะ ทุกอย่างเลย เพียงแค่เปิดฝาออก แล้วใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้าไป จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทำตามเลยง่ายมากๆ สวยงาม จากนั้นก็เทแป้งที่เสร็จแล้วในเครื่องทำวาฟเฟิลเลย มันง่ายมากเลยเห็นไหม และตอนนี้ก็โรยด้วยขนม เอ็น แอนด์ เอ็ม เลยในวาฟเฟิลด้วย อบได้ ตอนนี้ละลอ โอ้ยเวอร์มากเลย ย่าจะใช้แบบวิธีดั้งเดิม ย่าใช้ทัพพีตักแป้งขึ้นมา แล้วก็เทลงในเครื่องวาฟเฟิลเลย เห็นไหมล่ะมันก็ได้เหมือนกัน และนี่ก็คือแยมที่ย่าทำเอง อืม รสเชอรี่นะ เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ออกล่ะ คิดสิคิดสิคิด โอ้จริงด้วย สกอตเทปไงล่ะ ย่าจะพันไว้ที่ฝาแบบนี้ แล้วก็ดึงเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย ย่าก็มี life hack เหมือนกันนะ จากนั้นก็หลอดดูด ดูดขึ้นมา จากนั้นก็บีบลงไปในวาฟเฟิลอย่างระมัดระวัง เยี่ยมมากเลยเห็นไหมล่ะ มันได้ผล ตอนนี้เราก็สามารถอบได้แล้ว โอ้ย เสียงดังอะไรกันเนี่ย แบบนี้แหละ ตรงนี้เอาไปเลย ฮะเจ๋งจังเลย ตอนนี้ฉันได้คุกกี้ที่บดละเอียดแล้วล่ะ เสียงดังเหรอคะ โอ้โทษทีนะ เอาล่ะ ตอนนี้หนูต้องการนูเทลล่า ไหนขอลองก่อนสิ อืม อร่อยจังเลย เธอมีขนมกี่อย่างกันนะเนี่ย และตอนนี้ก็ใส่โอริโอแล้วก็นม ในขวดนูเทลล่าเลยแล้วก็คนให้เข้ากัน ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากันเลย และฉันจะเทแป้งลงในเครื่องทำวาฟเฟิล เห็นไหมล่ะ โอ้ น่าสนใจจัง โอ้ วาฟเฟิลของฉันสุกแล้วล่ะ อืม กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาใส่จานและเริ่มตกแต่งแล้วล่ะ ด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ น่ากินจังเลย โอ้ ของฉันก็สุกแล้วล่ะ มาดูกันเลย เอ้าทำไมถึงแกะไม่ออกล่ะ เร็วเข้า งั้น ก็ขยับออกมาสิ ฮะ ต้องแบบนี้สิ แล้วก็ทำอีกอันกันเลย เทแป้ง แล้วก็อบกันเลย และของคุณย่าล่ะ โอ้ วัฟเฟิลของย่าก็สุกแล้วล่ะ มันมีกลิ่นหอมมากเลย และดูน่ากินสุดๆ เหลือแค่ต้องโรยด้วยไอซิ่ง และก็มันจะออกมา perfect มากเลย โอ้เย่วัฟเฟิลอันที่สองสุกแล้ว ทีนี้ฉันจะบีบวิปครีมลงไปที่อันแรก ใช่แล้ว ต้องลองสักหน่อย อืม แล้วก็ใส่วัฟเฟิลอันที่สองลงไปด้านบน และตอนนี้ก็ถึงตาของช็อกโกแลตแล้ว เราแค่ต้องละลายมันก่อนด้วยเตารีด ดูสิ ช็อกโกแลตแหลวแสนอร่อยพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันจะวาดเป็นแผ่นช็อกโกแลต ก่อนอื่นก็ด้วยช็อกโกแลตรสนม จากนั้นก็ตัวอักษรด้วย white chocolate ดูสิมันเจ๋งมากเลย แล้ววางไว้บนวาฟเฟิลเลย ดูสิโอริโอพร้อมแล้ว มันสวยมากเลย โอ้ทุกคนพร้อมกันแล้วเหรอ งั้นเจสได้เวลาลองแล้วล่ะ โอ้ว้าว มีวาฟเฟิลหลายอันเลย งั้นฉันจะเริ่มจากอันนี้ เอ้ยทำไมมันแข็งขนาดนี้อะ นี่มันกระดูกหรือไงกันเนี่ย ฉันเกือบทำฟันหักแน่ พอกันทีไม่อยากกินแล้ว ตอนนี้จะลองวาฟเฟิลสีรุ้ง อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมันนะ โอ้โห วาฟเฟิลโอริโอ อืม ใช่แล้ว อร่อยมากๆเลย และแน่นอนจานนี้ชนะ ใช่แล้ววาฟเฟิลโอริโอ โอ้เย่วาฟเฟิลของฉันชนะทุกคนได้ เย่ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันอยากกินเค้กป๊อป ทุกคนทำได้ไหม ง่ายมาก ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันสักนิด ฉันจะต้องใช้ white chocolate และละลายมันในหม้อเลย เปิดไฟ แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อไม่ให้มันไหม้ด้วยนะ นี่แหละที่ฉันต้องการ จากนั้นจะใช้ชีสนมเปรี้ยว เทใส่ลงในชามเลย แล้วก็เทช็อกโกแลตที่ละลายแล้วลงไปด้วย แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยเครื่องปั่น แบบนี้แหละ จากนั้นก็ใช้ช้อนและเททุกอย่างลงในถุงขนมให้หมด ใส่จนเต็มถุงเลยนะ perfect มาก และตอนนี้เราก็บีบมันลงในแม่พิมพ์แบบพิเศษเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ จากนั้นก็สอดแท่งและเข้าไปในรูพิเศษ จากนั้นก็เอาใส่ตู้เย็นได้แล้ว นี่มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ สุดยอด วางไว้แล้วก็รอ และนี่คือผลเบอร์รี่สดของย่า มีเชอร์รี่ด้วย ก่อนอื่นเราต้องเอาเม็ดออกก่อนนะนะ ใช่แล้วย่ามีเข็มอยู่ ย่าจะใช้มันเอาเม็ดออก แบบนี้เลย เออง่ายมาก ตอนนี้จะเอามันออกจากเชอร์รี่ทั้งหมดเลย สุดยอด จากนั้นเราก็มาละลายช็อกโกแลตกันเลย ย่าจะหักมันก่อนเพื่อให้มันละลายได้เร็วขึ้นนะ นี่แหละที่เราต้องการ และแน่นอนเราต้องคนด้วยนะเพื่อให้ช็อกโกแลตไม่ไหม้ก้นนะ และแทนที่จะใช้ไม้ เข็มถักของย่าจะมีประโยชน์นะ ย่าจะเสียบเชอร์รี่ไว้ทุกอันเลย และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแบบนี้ โอ้ใช่แล้วแบบนี้แหละสวยงามมาก สวยงาม ฮะ ถ้าเราต้องใช้ไม้ งั้นฉันจะเอามาจากจุ๊บปะจุ๊บเลย ฉันแค่ต้องกินอมยิ้มให้หมดก่อน เป็นไงล่ะฉันจัดการได้ อ๋อใช่ แล้วยังมี Kinder Surprise ด้วย เราต้องการละสิ่งนี้ เอากระดาษฟอยล์ออกก่อน จากนั้นแท่งไม้ก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เสียบมันเข้าไปในไข่ช็อกโกแลตเลย เค้กป๊อปของฉันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราต้องการวิปครีมด้วย เป็นหมวกสวยๆนะ ดูสิมันน่ากินมากเลย และก็จะขาดน้ำเชื่อมที่ฉันชอบได้ยังไงล่ะ แต่ละอันจะมีสีที่แตกต่างกันนะ ออกมาเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย เจ๋งมากๆ เจ๋งจัง ได้เวลาเอามันออกมาจากตู้เย็นแล้วล่ะ โอ้อยู่นี่เองกลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะมาดูกัน โอ้ใช่ มันเซ็ตตัวแล้วล่ะ และฉันก็เตรียมของตกแต่งไว้แล้วด้วย ฉันรู้ว่าเจสชอบเจ้าหญิงมากๆ ฉันจะทำครีมที่มีลวดลายที่สวยงามด้วยความช่วยเหลือจากถุงขนมนี้เลย แล้วก็อย่าลืมความฟุ้งฟิ้งด้วยเม็ดน้ำตาลด้วยนะ จากนั้นก็ติดตัวเจ้าหญิงเข้าไป หัวละ และเค้กป๊อปก็กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วล่ะ และทุกคนมีชุดที่แตกต่างกันด้วยนะ โอ้เสียงอะไรกันเนี่ย นี่แน่นี่แน่เราต้องบดถั่วด้วยแบบวิธีดั้งเดิมด้วยมือเปล่า และตอนนี้ก็สามารถตกแต่งขนมด้วยถั่วบดได้แล้วล่ะ แบบนี้แหละที่เราต้องการ เจส ได้เวลากินแล้วล่ะ โอ้ว้าว ทุกคนเอาออกมาได้ดีมากเลย งั้นมาเริ่มจากไข่ช็อกโกแลตกัน โอ้ครีมด้านบนก็อร่อย อร่อยจังเลย โอ้มีของเล่นอยู่ข้างในด้วย มาดูกันว่าคืออะไร แหวนรูปกระต่ายน้อย น่ารักจังเลย ดูสิ ตอนนี้ฉันมีแหวนครบเซตเลยล่ะ ฉันจะใส่มันทุกวงเลย ฉันคือ fashionista แล้วล่ะ สวยจัง เอาล่ะ มาดูกันว่าย่าทำอะไรมา อืม ของอร่อยอีกอัน โอ้ แถมข้างในยังมีเชอรี่ด้วย นี่มันเจ๋งจัง โอ้ นี่คืออะไรกันเนี่ยเจ้าหญิง ฉันชอบเจ้าหญิงทุกคนเลย ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นก็มาเริ่มจากอันนี้เลยสีเขียว มาลองกัน อืม ครีมข้างในทั้งนุ่มและก็อร่อยจริงๆเลย ให้ใครชนะดีนะ ทุกจานอร่อยหมดเลยอะงั้นแน่นอน เชฟชนะ ฉันชอบเจ้าหญิงมากๆเลยล่ะ โอ้ ขอบคุณจ้าเจส ขอบคุณจริงๆ และครั้งนี้ฉันอยากกินลาซานญ่าแบบอิตาเลียนแท้ๆเลย เราจะเริ่มหลังจากนับสาม หนึ่ง สอง สาม ก่อนอื่นฉันต้องร่อนแป้งก่อน จากนั้นก็ทำช่องตรงกลางแป้ง และตอกไข่สองฟองลงไปตรงนั้นเลย และก็นวดให้เข้ากันเพื่อไม่ให้เป็นก้อน ต่อมาก็ตัดเป็นชิ้นๆ หลายๆชิ้นเลยล่ะ และฉันใส่สีให้แต่ละอันเพื่อให้มีแป้งที่หลากสี ฉันชอบมากเลยหลากสีนะ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันมีแป้งห้าสีแล้ว สวยงาม ได้เวลาของเครื่องทำพาสต้าแล้วล่ะ ฉันจะเอาแป้งมาหนึ่งชิ้น แล้วก็บดลงไปเพื่อให้ความหนาที่เราต้องการแบบนี้เลย ทำเหมือนกันทุกชิ้น ดูสิ สีสันสดใสมากเลยล่ะ โอ้ มันไม่ง่ายเลยนะ ตอนนี้ฉันตัดเป็นสี่เหลี่ยมด้วยที่ตัดแป้ง เอาส่วนที่เกินออกไป เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นเจ้าเครื่องปั่นมา และใส่ชีสลงไปและปั่นให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย และแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน และเพิ่มสีย้อมด้วย ให้ชีสมีหลากหลายสีเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากันนะ แบบนี้เลย ได้เวลาประกอบลาซานญ่ากันแล้ว และนี่คือภาชนะพิเศษ ชั้นแป้ง จากนั้นก็ชั้นชีส แป้งและชีสอีกรอบหนึ่งทำซ้ำๆ จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะหมดนะ และด้านบนจะใส่ทุกสีพร้อมกันเลย perfect มากเลย ได้เวลาเข้าเตาอบกันแล้ว ใส่เข้าไปเลย แล้วจุดไฟด้วยไม้ขีดยาวแบบพิเศษ ปิดประตูแล้วก็รอ คอยดูนะเพื่อให้ชีสไม่หกนะ อยากจะเสียบที่ขูดเข้าไปในถุงพลาสติกแบบนี้ และตอนนี้เราก็สามารถขูดมันได้แล้ว โอ้ นี่มันไม่ง่ายเลยนะ ย่าว่าเพียงพอแล้วล่ะ ต่อไปก็พาสต้าพิเศษสำหรับลาซานญ่า ใส่ลงไปในภาชนะแบบนี้ และใส่ชีสไว้ด้านบนด้วย ได้เวลาของเครื่องบดเนื้อแล้วล่ะ ย่าจะใส่เนื้อบดลงไปบนลาซานญ่าเลย แบบนี้แหละสิ่งที่เราต้องการ ทำเหมือนเดิมหลายๆชั้น เหมือนเดิมเลย แล้วจากนั้นน้ำมะเขือเทศไว้ด้านบนด้วย คั้นสดๆกันเลยแบบนี้ โอ้ว้าว เยี่ยมมากนี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยจะเอามันเข้าเตาอบ เราต้องตั้งอุณหภูมิให้ถูกต้องด้วยนะ โอ้ ถ้าฉันใช้มันฝรั่งล่ะ ฉันจะเทมันลงในกระทะ แล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆเลย
Yeah.
จากนั้นก็ชีโตสด้วย แล้วราดชีสลงไปอีก อะไรอีกนะ เจ๋งจังเลย โอ้ใช่แล้วโดริโต้ไงล่ะ อืม ฉันจะลองสักหน่อย โอ้ยเผ็ดจังเลย งั้นเพิ่มชีสสักหน่อยจะได้ไม่เผ็ดมากนะ จากนั้นก็ปิดฝา โอ้ทำไมปิดไม่ได้อะ โอ้ย ชีสติดอยู่บนที่ฝาเลยอะ โอ้ช่างเถอะน่าจะใช้ได้แล้วล่ะตัดส่วนที่เกินด้วยกรรไกรออกก็ได้นี่ นี่มันไม่ใช่การทำอาหารเลย แต่ช่างเถอะลาซานญ่าของฉันพร้อมแล้วล่ะ ตกแต่งด้วยสมุนไพรเล็กน้อย น่ากินมากเลย โอ้กลิ่นหอมจังเลย จิ้มส้มลงไปได้เพื่อความสะดวก เร็วเข้าเจส ลองได้แล้ว อืม ออกมาหน้าตาคนละแบบกันเลย งั้นเริ่มจากใส่รุ้งกันเลย มีส้อมอยู่แล้ว เราต้องใช้มีดด้วย ตัดมาชิ้นหนึ่ง ว้าว ดูน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน อืม อร่อยจังเลย อะไรต่อล่ะ บางทีลาซานญ่าของคุณย่า ตัดออกมาชิ้นหนึ่ง โอ้ ดูน่ากินสุดๆเลย มาลองกัน โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมากเลย เยี่ยมจริงๆ แล้วอันนี้คืออะไรอะ กลิ่นก็หอมดีนะ มาลองกัน โอ้เผ็ดจังเลย ฉันต้องกินอะไรด่วนแล้ว โอ้ ลาซานญ่าของย่าเพิ่งช่วยฉันไว้ และแน่นอนอร่อยที่สุด คุณย่าชนะแล้ว ย่าชนะเหรอ โอ้ ขอบคุณจ้ะเจส หลานเป็นหลานที่ดีที่สุดเลย เล็กจังเลย น่าเศร้า มอลลี่ ดูสิว่าฉันมีอะไร ต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันมีใหญ่กว่าคนอื่น โอ้โห เจ๋งจัง หยุดหัวเราะได้แล้วนะ อย่างน้อยฉันก็ได้ลองคนแรก อืม อร่อยจังเลย ดึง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 ดีดดึงสนุกจังเลย ให้ฉันเล่นอีกหน่อยนะ อีกนานไหมเนี่ย เอานี่ไปเลย อ้าย ปล่อยนะ มันเจ็บอ่ะ เฮ้ย โอ้ อมยิ้มของฉัน อืม โอ้ย มันอาจทำให้ฟันหักได้ คิดออกแล้ว ฉันจะทุบมัน แบบนี้แหละ ทีนี้ก็มีลูกกวาดเยอะมาก ทั้งหมดเป็นของฉัน อืม อร่อยจังเลย โอ้เยี่ยม ฉันกินหมดแล้ว กินของเธอได้ ในที่สุด อืม แต่ว่ากินยังไงดีล่ะ เอาค้อนไหม ไม่ล่ะ ฉันมีค้อนที่ใหญ่กว่า
Wow.
ไปกันเลย ย่า และอีกทีหนึ่ง อีกที โอ้ มันไม่ง่ายเลย ใกล้แล้ว เกือบจะได้แล้ว ในที่สุดมันก็แตกแล้ว สาวๆ มากินด้วยกันได้นะ มีพอสำหรับทุกคนเลย อืม อร่อย ใช่แล้ว หยุดกินไม่ได้เลย ฉลามน้อยน่ารัก น่ารักจัง โอ้โห ฉลามของฉัน นักล่าแห่งท้องทะเล ไม่อยากจะเชื่อ ใช่แล้วฉลามยักษ์ของฉัน ฉันโชคดีมากในรอบนี้ สาวๆ ให้ฉันเป็นคนแรกนะ เอาสิ มานี่มา อืม อร่อยจัง แต่ว่าน้อยมากอะ โคลอีตาเธอแล้ว ได้ แต่จะกัดยังไงดีอะ มันเหนียวมาก ทำไม่ได้เลย อืม ก็ได้ โอ๊ย ยังไงฉันก็จะกินแก ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เอาสิ ดึงแรงๆ แรงอีก อีกนิดเดียว โอ๊ย น่าสงสารจัง มาลองหางสนอร่อยกัน อืม อร่อยมาก อะไรกันเนี่ยดาวเต็มไปหมดเลย ของอร่อย หยุดเลย มันเป็นของฉันนะ นะ อยากลองนิดหน่อยนะ บอกแล้วว่าไม่ เอมก็ได้ อร่อยจัง กินต่อสิ แน่นอน เอาล่ะ ฉลามเอ๋ย ได้เวลา พบกับอาจารย์แล้ว ตอนนี้ฉันจะใช้วิชาที่ฉันร่ำเรียนมา และหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ จริงเหรอ ไปกันเลย แบบนี้แหละ ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้กิน สวยจัง แต่ว่ายังไม่หมดนะ ทีนี้ใช้ตะหลิวตักขึ้นมา แล้วก็โยนขึ้น เอาเข้าปากไปเลย นี่มันต้องเจ๋งมาก เพราะมีต้องหลายชิ้น นี่คือความสามารถพิเศษของฉันอีกแบบนึง อ้าม เข้าปากจังๆ ไม่อยากจะเชื่อ นั่นมันเจ๋งมากเลย ว้าว เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณนะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันเท่ เล็กแต่พริกขี้หนู โอ้มีใหญ่กว่า เห็นว่ามันจะกินไปได้ยังไง สาวๆ ทำไมฉันถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย เคลอีเธอเริ่มก่อนนะ ฉันเหรอ เฮ้ย ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว กินในคำเดียวไปเลย โอ้ยเดือดนิดหน่อย โอ้ แต่ว่าก็พอทนได้ ตาเธอแล้ว เออ ฉันเหรอ ไม่ ฉันไม่อยากกินนะ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ฉันพร้อมแล้ว ฉันก็พร้อมเหมือนกัน กินนะ โอ้ย รู้สึกเผ็ดขึ้นมาแล้วล่ะ แม่จ๋า ขอน้ำ โอ้ย ขอบคุณนะ ดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้ก็ถึงตาเธอแล้ว ได้ จะกินเดี๋ยวนี้แหละ ฉันไม่กลัวหรอกบะหมี่แค่นี้เอง โอ้ย ฉีดเร็วไปไหม เออแค่ทดสอบนะ ดูฉันนะ ทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะฮะ จับได้แล้ว ไม่ต้องฉีดล่วงหน้า เริ่มกินบะหมี่รสเผ็ดกัน เอาล่ะ ไปกันเลย ฉันต้องทำได้ สิ่งสำคัญคือต้องรีบกินให้หมดเร็วๆ โอ้ย ตอนนี้ฉันกำลังไหม้แล้ว ไฟออกมาแล้วขอน้ำ รออยู่รออยู่ ฉันต้องการน้ำ โอ้โห นั่นมันมังกรไฟแรงมาก ดับไฟได้แล้วไม่น่าแล้วกันไป ฉันลุกไหม้หมดแล้วจบหรือยัง ทีนี้ช้าไปแล้ว ยินดีช่วยเสมอ เก่งมากฉันเก่งมากฉันช่วยทุกคนไว้ เล็กจังเลยอะแทบมองไม่เห็น โหให้ตายโอ้โห เป็นไงล่ะสวยจัง อะไรเนี่ย ส่วนฉันมีเจ้ายักษ์ และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน โคลอี้ของเธอเล็กนิดเดียวดูสิ หยุดหัวเราะนะถึงเล็กแต่ก็อร่อยนะ แถมฉันยังได้กินก่อนเพื่อนด้วย เปิดฝา แล้วก็เอาหมากฝรั่งออกมา ทีนี้ก็มาลองกัน อืมเป่าลูกโป่งได้ไหมนะ ดูสิมีลูกโป่งเล็กๆด้วย มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ มองผ่านแว่นขยายสิ โอ้โห จริงด้วยมีลูกโป่ง แต่มันเล็กมากตลกจังฮะ โอ้ เอาล่ะ มาดูดีกว่าว่าฉันจะทำอะไรได้ อืมอร่อยจัง เคี้ยวๆแล้วก็เป่าลูกโป่ง เห็นไหมนี่ต่างหากที่เรียกว่าลูกโป่ง จริงด้วยใหญ่มาก ทั้งคู่ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เป็นไง มันใหญ่มากอย่างเหลือเชื่อเลยแต่ฉันจะกินอย่างมีความสุข อืมนี่มันวิเศษมาก อร่อยจริงๆยิ่งใหญ่ก็ยิ่งอร่อย รสชาติสุดยอดเกินบรรยาย แบบนี้ก็ม้วนได้ด้วยล่ะนะ อ้าม เจ๋งเลย เอาล่ะสาวๆชิ้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็จะเป่าลูกโป่ง โอ้โห ลูกโป่งใหญ่เกินไปแล้วอันตรายนะ มันจะระเบิด โอ้